หายมักหายแล้วอืม
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนี้อีกครั้งนะคะ ความสุขของกันนี้นะคะ วันนี้นี่มากินส้มตำกุ้งสดนะคะ นี่
เอากุ้ง
เอากุ้งเหรอ กุ้งมันดิบอะดิ ส้มตำกุ้งสดนะคะผ่าหลังเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปูนึ่งนะคะ ดูกล้ามมาทุกคน อ่า วันนี้มากินกับลูกชายนะคะ ปูตัวใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน นี่ยังไง แล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียว ก็มีผักแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มา มากินกันเลยถ้าได้กินอะไรกินข้าวเหนียวเหรอ ข้าวเหนียวกับหมูไหม
โอ้กินใหญ่เลยหิวข้าว
ลองดู
เย้อืม
กัดดู ไม่โอเคเหรอ เนาะ
ยำมี่อันนี้
นี่นะคะทุกคนกุ้ง
เออ
อืออร่อยค่ะ ฟิวเลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นส้มตำเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวมันหก
ตักข้าวแม่ อืมอืม
อ้าว
อืม
นี่นะคะปู
Hot hot.
ดูค่ะทุกคน น่ากินไหม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
แมลงวันตอมไม่ถึงห้าง หืมหืม
อืม อร่อยทุกคน พระเด็กเอาปูป่ะลูก โอ้ทุกคนดูดิ เนื้อทรายแพทริก ลองไหม เราไม่มีที่แคกนะคะ ก็ใช้แบบนี้แหละค่ะ บ้านๆเลย นี่ค่ะทุกคน แพทริกทราย กัดดูก่อน ลูกนะคะ ไม่รู้จักการกินของดี อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวให้ลูกวิ่งไปล่อพ่อเอาให้เด็กเอาไปให้ป๊าป๊าดิ ให้เด็ก เอาไปให้ป๊าป๊าให้แม่หน่อย เอาให้ป๊าป๊า บอกป๊าป๊า นี่ถือตรงนี้ดิ อืมไปให้ป๊าป๊าดูดิ เออหรือหนูจะกินก็ได้ แต่ตัวมันจะกินอะไรเดี๋ยวดูกันนะคะ
เนาะ เออก็กินได้ตั้งเยอะก็ยังดีแล้วเนี่ย
โอ้แค่นั้นก็ดีแล้ว
อืมคนเก่งของย่า คนเก่งของย่ากินข้าวไปตั้งหลายคำเนี่ยใช่ไหม
อืม
My this one is yummy as well.
อืม วันนี้นะคะทุกคน แม่ไม่กินเลยเหรอ ให้รีบเกาะใช่ไหม เนื้อก็โอเคนะแม่
เอ้าปลาไหม้แล้วมั้งกูว่านะ
แม่ทอดใช่ไหม
เออ อันนี้นั่งนี่ก่อนได้ปะเดี๋ยวย่าไปเอาปลาลงมาก่อน
แล้วนี่มากินข้าวกับแม่มา
Sit down here. Sit down here. Sit down here. Okay. Sit down here. Okay. Yeah. Okay. Alright. You can see.
Ouchie.
ฮะ You can see. What's that? What ทิ่มตูดอะไรอ่ะ
Ouch.
โอเค
เฮ้ยกินด้วยแม่
อืม
ลูกกิน ปูนะคะดีใจนะคะ ปกติเขาไม่ค่อยเปิดใจกับอาหารอะไรแปลกๆ
Oh,
วันนี้นะคะนี่พาลูก ไปโรงพยาบาลมาค่ะไปตรวจโควิดมา อืม
ปลาทอดเละเทะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มัน เป็นที่มัน เละไปหมดเลย
วันนี้พาลูกไปตรวจโควิดมานะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลใช่ปะ นี่ดูในอินเทอร์เน็ตอ่ะมันเปิดแปดโมงครึ่งใช่ปะคะ นี่ก็รีบไปอืมปะปะ นี่ก็รีบไปนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ไม่ต้องมีคนเยอะ แล้วโรงพยาบาลที่นี่นะคะ มีอะไรอ่ะเขาจะให้ไปหา จี พี จี พี ก็คือเหมือนคลินิกอะค่ะ หมอที่คลินิก เหมือนโรงพยาบาลอะ แบบเอาไว้สำหรับแบบพวกที่แบบ emergency จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนี้อะ ด้วยความที่ว่า คลิปที่แล้วนี้ก็บอกไปแล้วนะว่า ถ้าเกิด
เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ว่าอะไรก็ไม่รู้ มันจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้
ตายเลยป่า
Yeah.
หึ จะอุ้มไปไหนย่ายังไม่ได้กินเลยเนี่ย
มันก็เหมือนว่า ไอ้นั่นนะคะ แบบว่าถ้าเกิดสมมติว่า ตอนเนี้ยใครใครเป็นไข้หรือเป็นอะไรเงี้ยค่ะ ต้องตรวจโควิดก่อน ก่อนที่หมอนะคะ หมอที่คลินิกจะตรวจเรา
Mommy, where's my excavator?
ไปหาสิลูก เสร็จแล้วตอนเนี้ย ซึ่งนี้เคยโดนครั้งที่แล้วที่ว่าลูกนี้ไอมากๆใช่ปะ เออ เราก็ตรวจโควิดแล้วนะ ยังจะไม่ตรวจลูกนี้เลย คนเป็นแม่อะ เราก็โมโหใช่ปะ เพราะลูกเราไอแบบ หนักมากอะไรอย่างเงี้ย เออ คราวนี้นี่ก็เลยแบบ ลอง ลองดูลูกก่อน ก็รอดูมาเกือบ เกือบสี่วันนะคะ อืม เขาก็แบบ ก็ดีขึ้น ก็คือตัว เอ้า นึกว่ามันกินนั่นน่ะ ตัวร้อนน้อยลงนะคะ แต่ว่าก็ยังไอ และไอกลางคืนหนักมากนะคะ ลูกคนโตส่วนคนเล็ก เขาเพิ่งติดเนาะ เขาก็ยังเริ่มมีตัวร้อนอยู่ วันนี้นี่ก็เลยพาไป ตัดสินใจเอาเว้ย พาไปหาหมอ พาไปช่วยให้โควิดก่อน พอไปถึงเช็คโควิดนะคะ เขาก็ถามว่าทำไมปล่อยให้ลูกอ่ะ ไม่สบายนานขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ไปเจอหมอ ดู ดูเขาถาม นี่ก็เลย ตอบกลับไปว่า ถ้าเกิดไปเจอ ไปเจอหมอ ยังไงเขาก็ต้องไล่ฉันมาตรวจโควิดก่อนอยู่ดีใช่ไหมคะ เขาบอกเออใช่ ก็จริงอะไรเงี้ย เขาเลยมาตรวจโควิดก่อน แล้วฉันก็จะเจอหมอที่โรงพยาบาลด้วยวันนี้อะไรเงี้ย ยังจะมาถามอีกนะคะว่า เอาลูกคนโตคนเดียวใช่ไหมที่จะเจอหมอ บอกว่าเจอหมดเลยอ่ะ ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ก็แอบมีอารมณ์นะคะ แบบแอบโมโห แต่ว่าก็
เรื่องมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่อะไรหรอก เขาก็ เขาก็พูดดี แล้วนี่ก็พูดดีกับเขา แต่ว่า คือในใจเราก็คิดว่า เออ เสียเวลามาขนาดนี้แล้วอะไรเงี้ย เออ เราก็พร้อมตรวจอะไรเงี้ยค่ะ อืม พอเข้าไปข้างใน พอตรวจเสร็จใช่ไหมคะ อ่า ที่นี่เขายัดแค่จมูกนะคะ เมื่อก่อนเขาจะยัดทั้งปากแล้วก็จมูกนะคะ อืม ตอนนี้เขาเปลี่ยนยัดแค่จมูกอย่างเดียว โห ลูกร้อน ร้องแบบสามบ้านแปดบ้านเลยอะ แพทริกทีบเขาด้วยนะคะ
Mommy,
อืม
can you find me?
อืมนี่ก็จะได้ยินเสียงลูกชายนี่ไอนะคะ อืม แพทริกเถียถีบคน คนตรวจด้วยนะคะ
ตรวจ
แล้วก็เอามือไปจับไอ้ไม้อ่ะ เขาก็เลยบอกว่า ต้องตรวจใหม่ เพราะว่ามือไปโดน นี่ก็เลยบอกลูกว่า ถ้าเกิดไม่อยากเจ็บตัวหลายรอบอ่ะ ก็อย่าเอามือไปจับ วันนี้ก็เลยต้องล็อกมือนะคะ อืม ไอคนเล็กยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย พอบอกว่ามาไทลี่ มันร้องรอเลย ร้องไห้รอเลยค่ะ พอตรวจเสร็จเขาก็พาเข้าไปที่ emergency อะค่ะ แบบ แผนกฉุกเฉินอะ ไปนั่งรอหมอตรวจ
รอนานปะ
หืม
รอนานปะ
ก็นี่ไปถึงแปดโมงครึ่งนี้กลับบ้านบ่ายหนึ่งอะ
ลองดู
อืม เสร็จเขาก็บอกว่าคุณคุณแม่โอเคนะ ถ้าเกิดคุณแม่จะต้องรอบอกอ๋อก็ต้องรอแหละฉันต้องการให้หมอตรวจลูก ทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็ เรียกไปเช็คปกติอะไรแบบว่าไปเช็ค เช็คก่อนเหมือนที่โรงพยาบาลนะคะตรวจเบื้องต้นก่อน ก่อนจะถึงหมอใหญ่ อืม
No, no, no.
อืม
หืมอะไรเนี่ยแล้วก่อนอืมหืม
แล้ว เขาก็บอกว่าถ้า
อื ม
อุ้ย เขาบอกว่าต้องรอให้
Grandma.
เย็ด
ผลโควิดออกก่อนนะคะ
อ่ะ
คุณถึงจะถ้าเกิดลูกเป็นอะไรมากเงี้ย ค่อยค่อยไปหาหมอธรรมดา
Grandma.
เย็ดอยากกินข้าวอ่ะ
No.
อืม
I want water.
อ่ะเอาเอาเอา
นี่ไงอยู่กับป๊าลูก
เอาเลยมา
อืม
โอ้
นี่ไงอยู่กับป๊าป๊าเนี่ยลูก อันนี้แม่เขาทำปลาดุกฟูนะคะ
เป็นอย่างนี้ไปได้
แม่เขาทอดปลาดุกฟูเปล่านะคะ เป็นปลาทอดธรรมดาแต่มันเป็นอย่างนี้ได้ไงก็ไม่รู้ อืม
มันฟูเหรอ
นั่นแหละค่ะ วันนี้นี่ก็จะมาเล่าให้ฟัง
มันมาทั้งฝูงเลยอะ
ฮะ
มันขมด้วยอะ
มันมาทั้งฝูง
<laughs> วันนี้นี่ก็จะมาเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละค่ะ เรื่องลูกไปโรงพยาบาลนะคะ อยู่ประเทศนี้ก็ดีอย่างค่ะ ไม่ต้องเสียค่า
หืม
โรงพยาบาลแบบค่าหมอ แต่ว่า
กินข้าวก่อนนะ
อยู่ประเทศนี้เราต้องจ่ายภาษีเยอะ เพราะว่าค่าพยาบาลจริงก็รวมกับค่าภาษีที่เราจ่ายทุกๆปีอยู่แล้ว
กินน้ำก่อน
อืม
ข้าวไปล้างมือก่อนมือเลอะเนี่ย
แต่ว่า
ล้างมือก่อน
ก็การรอมันก็ ถ้าเกิด เราไปเข้ารัฐบาลก็รอนานนะคะ ก็เหมือนทุกที่แหละ เนาะที่ไทยก็เป็นใช่ไหม ถ้าเป็นเข้า รัฐบาลก็นานหน่อย
โอ้ โอ้ไปไหนอะไปไหนลูกไปไหน Where you go? Where you go?
อืม แต่ตอนที่เขาตรวจลูกเราก็ ก็ตรวจปกติแต่ก็ตรวจ
You want some? Yeah. No.
ส่วนใหญ่จะถามเรามากกว่า ว่าอาการลูกเป็นยังไงอะไรยังไง
Strawberry.
เราจะบอกให้นะคะ ที่นี่ ไม่มียาแก้ไอให้เด็ก
อืม
ไม่มียาอะไรให้เลย ไม่ให้ยาอะไรเลย บอกแค่ว่า เรื่องไอผมช่วยไม่ได้นะครับ take time ใช้เวลา เดี๋ยวมันหายเองหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ขึ้นไป อืม แต่ถ้าเกิดตัวร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรกลับมาเข้าใจปะถ้าเกิดมันยังมีอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยพูดอะไรไม่ได้ เราจะไปเถียงหมอได้ไงอะ อย่าเถียงหมอหมอเรียนมา เราก็โอเคค่ะ มีอะไรจะถามอีกไหมครับ เขาถาม มีอะไรจะถามอีกไหมครับ ก็ถามแค่ว่า ถ้าเกิดลูกฉันไอตอนคืนหนักๆฉันก็ต้องให้ยาพารานะ เพราะมันไม่อยากให้เขาเจ็บคอ มันแสบคอ โอเค โอเค ไม่มีปัญหา no harm มันเป็นอันตรายนะคะ ไม่เป็นอันตรายให้ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม บางครั้งอ่ะ นี้อยากจะสลับกันนะ อยากสลับแบบไปหาหมอไทยอ่ะ ช่วงเวลาหนึ่งอ่ะ แค่ว่าเอาเอายาให้ลูกเราเถอะ แต่ก็เข้าใจแหละที่นี่เขาต้องการให้ มันหายเองอะไรอย่างเงี้ย เหมือน ให้เรา
ภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงกว่า
ถ้าเกิด ใช้สเตียรอยด์สเตียรอยด์
ตลอด
อะไรมันก็
ร่างกายก็ไม่รู้จัก ที่จะฮิวตัวเองนะคะ ไม่รู้จัก
แอนติไบโอติก
อืม ก็เข้าใจเขาแหละ แต่คนเป็นแม่เนาะกลางคืนอย่างเงี้ย มันไม่ได้นอนนะ ใช่ไหม แล้วตัวเองก็ไม่ได้นอนอ่ะ รู้สึกไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ
ทำงานเหนื่อย
ก็ใช่ไง มันก็ แล้วก็สงสารลูกไอจนตัวโก่งเงี้ย
Yeah.
Yeah.
อืม ไงวันนี้นี้ห้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อาจจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะคะ แค่จะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ด้วยความที่ว่าแม่เขาซื้อกับข้าวมาค่อนข้างที่จะแบบกินหรูดูดีก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ เพราะจริงนี้ก็เหนื่อยก็เลยไม่มีอารมณ์ที่จะถ่ายวิดีโอด้วยช่วงนี้ เออ แล้วก็ ดูแลลูกด้วยเนาะ อืม ไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ